เอาใจคนอื่นทุกอย่างเลย ลูกพ่อแม่ สามีภรรยาเพื่อนฝูง คนอื่นทำดีหมดเลย แต่กับตัวเองไม่เหลียวแล ปล่อยให้ทุกข์ปล่อยให้ขาดแคลน คิดรบด่าว่าตัวเอง ไม่เกิดประโยชน์นะ ที่คุณทำให้คนอื่นไปนั้น เหมือนศูนย์เปล่านะ เหมือนคุณหลอกตัวเอง คนอื่นเขารับรู้ได้ว่าคุณเฟก ดังนั้นคุณต้องอิ่มเต็มจากข้างในคุณก่อน คุณถึงจะเผื่อแผ่ไปให้คนอื่นได้ คุณต้องมีเหลือก่อน คุณถึงจะแบ่งปันให้คนอื่นได้ กลับมาดูแลใจตัวเองนิดนึงเนาะว่ามันเป็นยังไงที่ทำอยู่ มันมีความสุขไหม มันสบายใจ มันอิสระไหม ถ้าคุณสบายใจให้ทำ บางทีถามเรื่องความสุขมันก็ตอบยากเนาะ ตอนนี้มีความสุขไหม ก็นิยามความสุขหลายแบบ ให้ถามใจตัวเองว่ามันสุขสงบ มันสงบใจหรือเปล่า ถ้ามันสงบใจโอเคทำ แต่ถ้าทำแล้วฝืน อย่าทำ เป็นตัวของตัวเองอ่ะ ดีที่สุดค่ะ ขอให้คุณรักตัวเอง พูดดีกับตัวเอง กอดตัวเอง คุณต้องเยียวยาใจคุณก่อนนะ ก่อนที่คุณจะไปทำให้คนอื่น เพราะไม่งั้น ศูนย์เปล่าอย่างที่ครูบอก มันจะไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลย มันเสียเวลาที่จะไปทำแบบนั้น รักตัวเอง กลับมาสนใจตัวเอง ในสิ่งที่มันจะต้องทำก็ต้องทำ แต่ไม่ต้องโอเวอร์มาก ให้ดูแลใจตัวเองก่อน ลูกสามีภรรยาโอเค ยังต้องดูก็ยังต้องดูแล คนอื่นยังต้องปฏิสัมพันธ์ก็ปฏิสัมพันธ์ แต่ไม่ต้องโอเวอร์ ถ้ามันฝืนกับตัวเอง อย่าไปทำ อย่าไปบังคับให้ตัวเองว่าเฮ้ยฉันต้องเป็นคนดี ฉันต้องน่ารักในสายตาคนอื่น อย่าไปฝืนตัวเองอย่างนั้น ธรรมชาติคุณเป็นยังไง เป็นแบบนั้น พูดน้อยพูดมากก็จงเป็นแบบนั้น แต่ถามใจคุณดูว่าคุณมีความสงบใจหรือเปล่า คุณดิ้น คุณร้อนรนหรือเปล่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเนาะ เอาใจเราเป็นที่ตั้ง เราเกิดมาหนึ่งชีวิตไม่ได้อยู่นาน ดังนั้นจงทำให้ตัวเองอิ่มเต็มก่อน แล้วจึงแผ่ขยายไปหาคนรอบข้าง ครูขอให้คุณเรียนรู้และโชคดีมากๆ จากใจ Kruthanya ค่ะ